นะครับอันนี้มันมีผลต่อความน่าเชื่อถือของกระบวนการวิจัยถ้าเราเอากรรมการที่ไม่มีความเหมาะสมไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมมาพิจารณาโครงการวิจัยเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นได้ นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นผมเชี่ยวชาญในเรื่องของชาติพันธุ์ นะครับแต่ให้ผมมาอ่านในเรื่องของอะไรครับในเรื่องของเอ่อเด็กออทิสติก
ทางการ เอ่อทางการแพทย์
เอออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันไม่ได้หรือผมเป็นเชิงปริมาณไอ้โทษผมเป็นเชิงคุณภาพเนี่ยเก็บข้อมูลชาติพันธุ์วรรณาจะให้มาวิจัยมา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 ดูงานวิจัยที่เป็นเชิงปริมาณที่ใช้สถิติขั้นสูงเนี่ยมันก็ไม่ได้อีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มีความสำคัญมากๆเวลามอบหมาย
<laughs> อืม อืม
นะครับ
อืม
จะต้องพัดจะต้องเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นหรืออยู่ใน field นั้นท่านแรกนะครับท่านที่สองนะครับอาจจะอยู่ใน field นั้นหรือเกี่ยวข้องก็ได้ นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
ที่เราเรียกที่เราเรียกว่าสัมพันธ์อย่างนี้หรือเปล่าคะท่านอาจารย์อืม
ใช่ครับใช่ผมจะยกตัวอย่างเช่นคณะพยาบาลคณะพยาบาลเขาศึกษาในเรื่องของ รูปแบบการวิจัยที่ศึกษา การมีส่วนร่วม นะครับของคนในชุมชนในการรักษาพยาบาล แบบองค์รวมอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่อินโดนีเซียนักศึกษาคนอินโดนีเซียนะครับผมไม่ได้เป็นเป็นทางด้านพยาบาลเลยนะครับแต่เขาให้ผมไปอ่านเป็นรีวิวเวอร์คนที่สอง เพราะว่าผมเชี่ยวชาญในเรื่องของวิธีการชาติพันธุ์วรรณาเพราะว่านักศึกษาพยาบาลเนี่ยเขาเขาจะไปศึกษาด้วยวิธีการชาติพันธุ์วรรณา
อ่าฮะ
ดังนั้นผมเป็นรีวิวเวอร์คนที่สองคนที่หนึ่งคือต้องเป็นอาจารย์ทางด้านพยาบาลที่เชี่ยวชาญในเรื่องของของศาสตร์นั้นๆอันนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มีสิ่งสำคัญเลยในอนาคตถ้าท่านจะต้องดำเนินการเนี่ยจะต้อง
อืม
เรื่องนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าหน่วยงานภายนอกมาตรวจสอบเขาจะสุ่มโครงการมาว่าเอ๊ะทำไมโครงการนี้แล้วเขาก็จะไปดูไปดูว่ากรรมการคนนี้แล้วก็ไปหยิบเอาแฟ้มของกรรมการเขาอยู่ใน field ไหนมานะครับเขาจะมีการตรวจค่อนข้างละเอียดมากในการตรวจประเมินมาตรฐานนะครับ ครับส่วนคำถามข้อที่สาม
คำถามสุดท้ายค่ะ
ชื่อของอาสาสมัครควรไหมควรระบุไหมนะครับกรณีกรณีที่นักวิจัยได้ขอมาตั้งแต่แรก
อืม
ขอกรรมการตั้งแต่แรกว่าจะขอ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 ระบุชื่อ นะครับจริงนามสกุลจริงของอาสาสมัครไว้ในรายงานการวิจัยไว้ในวิทยานิพนธ์ไว้ในบทความวิชาการเนี่ยอันนี้ยอมรับได้แต่ต้องแจ้งอาสาสมัครตั้งแต่แรกด้วยว่าผู้วิจัยจะขอใช้ชื่อและนามสกุลจริงของท่าน แจ้งในไหนครับในเอกสารชี้แจง
อืม
หากท่านไม่ยินดีให้ผู้วิจัยใช้ชื่อและนามสกุลจริงของท่านผู้วิจัยจะใช้นามสมมุติแทนเพื่อปกป้องความลับและความเป็นส่วนตัวของท่าน ต้องแจ้งเขาก่อนแต่ถ้าสมมุติว่านักนักวิจัยแจ้งมากับกรรมการว่าจะขอใช้ชื่อและนามสกุลจริงนะกรรมการต้องดูด้วยนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องที่มันอ่อนไหวอะอาสาสมัครกลุ่มเปราะบางเนี่ยไม่อนุญาต
อืมอืม
แต่ถ้าสมมติเป็นเรื่องที่ดีภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นเรื่องที่สวยงามปราชญ์ท้องถิ่นชาวบ้านอันนี้กรรมการสามารถอนุญาตได้แต่นักวิจัยจะต้องไปขอความยินยอมจากอาสาสมัครก่อนถ้าเขายินดีเราถึงจะช้ชื่อเขาในงานวิจัยได้นะครับ
อ๋อ กราบขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ครับยินดีครับ
ครับผมก็กราบขอบพระคุณนะครับท่านวิทยากรนะครับในช่วงนี้ก็
ก็
ใกล้เวลาฉันเพลแล้วนะครับก็มีเวลาเรียกว่าน้อยมากนะครับจริงๆอาจารย์ต้อง ทั้งวันนะครับเพราะว่าในหัวข้อที่ท่านอาจารย์มาให้ความรู้วันนี้ เยอะอย่างที่อาจารย์บอกนะครับในเรื่องของการประเมินคุณประโยชน์ความเสี่ยงจริยธรรมการวิจัยทางด้านสังคมศาสตร์นะครับการรับรองครั้งแรกและกระบวนการหลังการรับรองนะครับอันนี้อาจารย์ใช้สปีดอย่างอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ หวังว่าจะได้มีโอกาสที่จะได้รับฟังนะครับได้ความรู้จากท่านอาจารย์อย่างเต็มเปี่ยมอีกครั้งหนึ่งในครั้งครั้งต่อไปนะครับในครั้งนี้อาจารย์ก็ได้ให้องค์ความรู้อย่างมากมายนะครับอย่างเช่นว่าเราควรคำนึงถึงสิทธิความปลอดภัยและความเป็นอยู่ที่ดีของอาสาสมัครนะครับสิ่งนี้ต้องอยู่อยู่เหนือประโยชน์ทางวิชาการและประโยชน์ของสังคมนะครับวันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ให้ให้องค์ความรู้มาที่ต้องคำนึงนะครับแล้วก็รวมถึง ประโยชน์ต้องมากกว่าความเสี่ยงนะครับอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับท่านคณะกรรมการและก็นักวิจัยทุกท่านนะครับแล้วก็เรื่องการปกป้องความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็การปกป้องความลับนะครับวันนี้ว่ามีความแตกต่างยังไงบ้างในการพิจารณาต่างๆนะครับผมสำหรับวันนี้องค์ความรู้ก็เรียกว่าเต็มเปี่ยมอัดแน่นด้วยทั้ง สาระและระยะเวลานะครับผมก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับโอกาสนี้ผมขอกราบนิมนต์พระครูธรรมาภิสมัยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นะครับผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการกล่าวอนุโมทนาแด่ท่านวิทยากรกราบนิมนต์ครับผม นิมนต์เปิดไมค์ครับ
ขอโอกาสพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับแล้วก็ขอเชิญพรวิทยากร อีกครั้งหนึ่งขอเวลาสักสองนาทีนะครับ วันนี้ทุกท่านได้ฟัง ตั้งแต่ท่านแรกก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพันธิพานะครับว่องไวแล้วก็ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร จักรพันธ์ขัดชุ่มแสงนะครับตอนบ่ายก็จะมีท่านอาจารย์จันทราอยู่มาพบกับพวกเราวันนี้หมอขอเหมาทั้งหมดเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ท่านอาจารย์จักรพันธ์ได้ไปคุยกับท่านท่านไป ไปทำโครงการนี้อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็อยู่ต่างประเทศอยู่ยุโรปนะครับหลายประเทศแล้วก็ท่าน ได้ไปใช้ได้ไปศึกษากระบวนการจาก ตะวันตกจากต่างประเทศมาเป็นระยะเวลาน่าจะสิบกว่าปีครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ได้ทำงานนี้มาเกือบยี่สิบปีแล้วนะแต่ว่าเรา สถาบันมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยตอนนี้ก็กำลังที่จะเข้าสู่กระบวนการ จริยธรรมในมนุษย์หรือว่าในคน เราก็ได้อาศัยพี่เลี้ยงจากมหาวิทยาลัยนเรศวรมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งทางภาคอีสานของเรานี่ก็มีก็มีถือว่าเป็นพี่เลี้ยงที่ดีก็คือว่ามหาวิทยาลัยใหญ่ๆที่เราอยู่ใกล้ๆก็ถือว่าก็คงจะได้ไปขอคำปรึกษาจากท่านอาจารย์นะครับทั้งหมดที่เป็นวิทยากรแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คงจะมีโครงการที่จะต้อง เป็นเวิร์กช็อปที่ท่านอาจารย์ให้คำแนะนำมาท่านอาจารย์จักรพันธ์ให้คำแนะนำมานะครับเป็นเวิร์กช็อปแล้วก็มีการ observe ในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการวิจัยก็คงจะขอความเมตตาจาก คณะกรรมการทั้งสี่ชุดที่มีโอกาสได้มีการประชุมถ้าเราได้จัดโครงการอีกสักโครงการหนึ่งเพื่อที่จะก้าวเข้าไปเป็นคณะกรรมการวิจัยแล้วก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับโดยเฉพาะท่านอาจารย์วิชิตทองประเสริฐเนี่ยต้องขับเคลื่อนมมรนะท่านอาจารย์วิชิตนะก็ฝากไว้ ที่เขตไหน หรือว่าใครที่มีคุณสมบัติเดี๋ยวเราก็คุยกันปรึกษากันเพื่อที่จะมีห้อง เป็นสำนักงานคณะกรรมการวิจัยในมนุษย์ซึ่งมขในอาจารย์จักรพันธ์พูดให้ฟังชัดเจนว่าอยู่ในห้องนั้นนะคนได้เข้าไปมั่วไม่ได้ต้องเป็นความลับอย่างสุดยอดแล้วก็ แม้แต่อาจารย์จักรพันธ์เข้าไปยังไม่ได้นะครับต้องมีการ สแกนนิ้วมือก่อนแล้วก็เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเรื่องเปราะบางที่เราได้ฟังมาดังนั้นก็ต้องขออนุโมทนาท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจักรพันธ์นะครับที่ได้มาให้ถวายความรู้ในวันนี้แล้วก็ ก็คงจะได้ขอความอุปถัมภ์จากท่านอาจารย์ให้มาช่วยงานท่านอาจารย์จันทราด้วยนะครับท่านอาจารย์พันธิพาด้วยวันนี้ขออนุโมทนาอาจารย์มากๆขออาจารย์ได้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักวิชาการเป็นคณะกรรมการที่มีคุณภาพแล้วก็พัฒนาตนเองสู่ความเป็นเลิศของประเทศชาติบ้านเมืองที่จะช่วยในการวิจัยให้มีคุณภาพต่อไปขออนุโมทนาอย่างยิ่งและขอขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมในซูมในครั้งนี้นะครับก็คงจะในภาคเช้านี้ก็คงจะ ได้มอบให้วิทยากรนะครับพิธีกรเป็นลำดับสืบไปขอเจริญพร
ครับ กราบขอบพระคุณพระครูธรรมาภิสมัยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนะครับผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการครับและก็กราบขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจักรพันธ์ขัดชุมแสงนะครับจากคณะ มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นอย่างสูงครับกราบขอบพระคุณอาจารย์ครับ ครับและในช่วงนี้ก็ขอนิมนต์พระคุณเจ้านะครับฉันเพลแล้วก็เชิญอาจารย์ทุกท่านรับประทานอาหารกลางวันครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเที่ยงครึ่งนะครับ ในหัวข้อบทบาทหน้าที่ การเยี่ยมสำรวจและประเมินการดำเนินงานของคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยครับผมโดยท่านอาจารย์ ศาสตราจารย์เกียรติคุณดรแพทย์หญิงจันทราเหล่าถาวรกับวังนะครับท่านอาจารย์ก็อยู่กับเราทั้งหมดทั้งสามวันเลยนะครับตอนบ่ายนี้ก็จะได้มาพบเจอกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
Recording stopped.